ไอจีเดือด เดียน่าสุดงง เจอชาวเน็ตด่าหยาบ อ้างเป็นแฟน บอย ปกรณ์ เกรท วรินทร์ ออกมาเผยความลับของเพื่อนซี้อย่าง บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ ว่าแอบปลื้มนางเอกสาวเดียน่า งานนี้ก็ถูกแฟนๆเชียร์อย่างหนัก ซึ่งทางสาวเดียน่าก็ได้เปิดใจกับครอบครัวบันเทิงออนไลน์ เผยถึงเรื่องดังกล่าวว่า เดียไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ใช่เรื่องผิดที่เขาจะพูดแบบนั้น เป็นเรื่องที่ดีด้วยที่มีคนปลื้ม พี่ไม่ต้องคิดมาก ถามว่ารู้มาก่อนไหม จริงๆพี่เกรทก็มาบอกบ้าง เดียก็มองมุมรุ่นพี่ปลื้มรุ่นน้องนักแสดง เขายังไม่ได้จีบเลย ตอนนี้ก็เหมือนพี่น้องกัน เหมือนรุ่นพี่ในวงการบันเทิง ล่าสุดในเพจเจ๊มอยร้อยแปด ได้มีการเผยคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่ง เข้าไปคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำหยาบคาย ถึงเดียน่า สื่อเป็นนัยว่า บอย ปกรณ์นั้นเป็นของตัวเอง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายๆคนถึงกับงงกันเป็นไก่ตาแตกเลยล่ะค่ะ